สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ครัวแม่ผึ้งมาชวนทำข้าวไข่ข้นเยิ้มๆไข่ขยี้เบคอนนะคะ เมนูไข่ง่ายๆที่ถูกใจทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้แม่ผึ้งก็จะใช้ไข่ 2-3 ฟองแล้วก็เบคอนจ้ะวัตถุดิบง่ายๆเพียง2อย่างรับรองว่าจะได้เมนูที่อร่อยมากๆจ้ะ อันดับแรกแม่ผึ้งก็จะนำเบคอนไปทอดให้หอมเลยค่ะ ใช้เบคอนประมาณ 2-3 ชิ้นนะคะ หั่นเป็นชิ้นกำลังดีแบบนี้เลยจ้ะ เบคอนทอดไฟอ่อนนี่หอมมากๆเลยค่ะทุกคน นี่จ้าเบคอนนะคะ กรอบหอมเด้งแบบนี้ได้แล้วจ้ะหรือใครชอบกรอบๆก็ทอดต่อได้เลยนะคะ แล้วเราก็มาทอดไข่ข้นเยิ้มๆแบบง่ายๆกันเลยจ้ะแม่ผึ้งใช้ไข่3ฟองค่ะวันนี้จะได้เนื้อไข่แบบนุ่มๆหนาๆนะคะน่าทาน เพื่อนๆเทไข่ใส่ลงไปได้เลยค่ะใช้ไฟอ่อนๆนะคะไข่จะได้ค่อยๆสุก แม่ผึ้งก็จะใช้วิธีผสมแบบง่ายๆเลยนะคะในกระทะคนให้ไข่เข้ากันเลยจ้า วิธีง่ายๆแบบนี้แหละค่ะทำให้ไข่เยิ้มแล้วก็มีความนุ่มมากๆ ใส่ซอสปรุงรสลงไปนะคะ1ช้อนโต๊ะหรือว่าใครจะปรุงเพิ่มตามความชอบได้เลยนะคะนี่จ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไข่ข้นเยิ้มๆหนานุ่มในแบบที่เราชอบเลยจ้ะ แล้วเราก็จัดหนักๆเลยค่ะใส่ท็อปปิ้งนะคะเป็นเบคอนทอดกรอบที่เราได้ทอดเตรียมเอาไว้ ข้าวไข่ข้นเบคอนแบบง่ายๆสไตล์ครัวแม่ผึ้งหอมแล้วก็น่าทานมากๆเลยจ้า เพื่อนๆจ๋าถ้าดูแล้วชอบนะคะเมนูอาหารง่ายๆสไตล์ครัวแม่ผึ้งอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะแล้วมาทำเมนูอร่อยด้วยกันเลยจ้า